สวัสดีค่ะมาดูปู่ผ่องคุยกับน้องจีนกันนะคะหลานสาวนะคะ
หน้าที่แล้ว นะ
หลานรักนะคะ
กินข้าวกับหยัง
กินข้าวกับอัน เป็ดกับเป็ด
อ๋อ
เป็ดไม่เบียวให้นะเก็บกินกับหนึ่งเป็ด
กินกับเห็ด
อืม
กินกับเห็ดแล้วหนูเพิ่งไปเที่ยวโลกโลกไปกัน
ครูเพิ่นครูเพิ่นย้ายให้แล้วบ่ ฮอดแล้วบ่
ครูบอกครูร่มบอกว่าวันที่สิบ
ฮะ ครูร่มบอกว่าแนวใด
วันที่สิบ
วันที่สิบ
ใช่ว่า เป็นไรเดี๋ยวหนูพาไป เที่ยวรอบตั้ง
อ่า
เราต้องไปที่หนาวหนาว
ไป
เที่ยวบ่
ไปขายของแล้วบ่เนี่ย
น้องจีนพาไปเที่ยว
ยางอยู่บ้านกำลังเห็นข้อมูล
รอบโลก
อ๋อ
นี่ตอนนี้หนูพาอีโผมาร้านกาแฟ คนเยอะเลย
อยู่เฮือน
ลืมไป ใช่ไหมด้วย
ก็ไปวัดแล้วก็มา ลกหญ้าลอกเฮือน เออ ไปวัดแล้วมา
อืม
มาแล้วพันเฮ็ดเป็นอีหล่ะ อืม เออเจ้าไปกับแม่ผม
ไม่มีไปทะเลยังไง
ฮะ
ไอ้ลุงคนยังมันไปอยู่เพิ่นมาปลูกหญ้า
นี่พอปิดกล้องเห็นยัง
บ่ได้ปิดได้แล้ว
ไอ้ลุงคนแล้วก็มาปลูกหญ้า
แบตมันต่ำนี่ล่ะ แบตต่ำเออเอา
แค่หญ้ามันสูงบ่ยังขึ้น
คุยคุย
อ๋อ
บอกบอกเลย
นั่งเลย
ก็คิดแล้วล่ะ
หาหญ้า อีหยังล่ะ
ตามยุคตามสมัยเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งเอา
จักหญ้าเนาะ
คือฮอดก็โทรหากันเอา
อืม
วิดีโอคอล
เออหญ้าอีหยังล่ะเขาบอกอยู่บ่จัก เออ
จีต้องโตคือข้างนี่ล่ะ
จักกกดูกกหญ้า
ฮะ
หน้าจออีหล่าข้าง
เออ
บักการ์ตูนเนี่ยเฮ็ดหยังอยู่
มาเมื่อคืนนี้เพิ่นมาปลูกหญ้า
การ์ตูนเด้ให้พวกเบิ่งการ์ตูนแน่
ประตูไปมา
เออบ้าน
มื้อ
อ๋อ
ออกมาปลูกหญ้า
นี้เพิ่นเพิ่นหยุดบ่มื้อนี้
เป็นหนุ่มๆอยู่
แม่น
วันพุธวันอาทิตย์เนาะหยุด บ่ได้ไปเอามันบ่ทันหยุดเลย
แม่ก็คุยโทรศัพท์นะคะทางโน้นเหมือนกันนะคะ
ไม่ได้เอามันไข่
เอ้ามันไข่อีกแล้ว
ชิลมากค่ะ ชิลมากแต่ละคน
เออมันก็บอกอยู่
มันเป็นโควิดเศร้าเก่าแล้ว
มันก็บ่หลายคนดอก หาคนที่เรามาเอา
ก็เลยไม่ได้มา
อืม เป็นเป็นโควิดสิบเก้า
บ่ ถ้าสิเอากาเงินสิเอากาอยู่ เออ
เราก็จะติด กระดาษนาตัดลงแล้วมันก็ออก หาแค่นี้ละ
อ่าเบิดแน่บ่เอาแล้วให้แหม่มเลยเอา
แบตชีเบิร์ดดีล่ะแบตชีเบิร์ดเดี๋ยวแม่ไปชาร์จไว้ก่อนจังคุยไม่เด้อ
โอเค
จ้าสวัสดีค่ะ
ข้าออกไปผมไปถาม
สวัสดีจ้า
จ้า
มันมีว่าจิมายังมีกิน
จ้า
จ้า
เออเพราะว่าสิไปหา
ไม่รู้ใครค่ะ มาจอดแล้วนะคะ ถึงหน้าบ้านแล้วนะคะ รถใครนี่ มาผู้เดียวบ่
มาคนเดียว
สุดยอด สุดยอดป้าออนขับรถมาคนเดียวนะคะปาด
หิวข้าว ไม่ได้กินข้าวเลย
คือเก่งแท้
จะม่วงแล้วเนี่ยคุณแหม่ม
เก้าโมง
ไปจอดอยู่เมืองมานอนน่ะประมาณเกือบชั่วโมงอ่ะเลาะตลาดว่าจะกินอะไร
บ่
ไปดูแล้วมันบ้านมีไงก็เลยไม่ซื้อ
มีมีเรากินอยู่ เอาให้จอดรถไปลงมากินข้าว
โอเค ก็เลยไม่ซื้อเลยนะคุณแหม่ม
มีตำแตงกับอันปิ้งเนื้อแล้ว
เพราะว่าไปดูตลาดมันก็เหมือนอยู่ในบ้านเจ้านะมีเยอะอยู่แนวกิน
แมนแมน โอเคเอาจอดดีๆ ไปมากินข้าว
ก็จบแล้วนะเนี่ยจอดแล้วเนี่ย
เออ พอแล้วงามแล้วเพียงแต่มันแดดสิ ไปแล้วมาผู้เดียว สุดยอดเลยป้าออนเก่งมาก ประมาณห้าสิบกิโลนะคะ
ของของหวาน
ห้าสิบกิโล
หายแล้ว
บรรยากาศค่ะ
หายยังยังนิดหน่อย
ย่าพาคุยกับลูกชาย
ทำงานละเสียหยาอยู่หรอกเงิน
กับ
เออ
ลูกชายคนกลางนะคะ ปู่ผ่องก็นอนชิลอยู่นะคะ
ลกหยาลกหยา